เสิร์ฟความคุ้มค่าไม่หยุดกับบ้านสวยสไตล์สุดนิยม หลังใหญ่ น้ำไม่ท่วม ราคาประเมินสูง มีขนาดให้เลือกถึง 2 ขนาดทั้ง 54 และ 61 ตารางวา แหล่งชุมชน ร้านค้าหลายที่ คาเฟ่หลายแห่ง ถนนใหญ่แค่ปากซอย เริ่มที่ตัวโถงบ้าน มีขนาดที่กว้าง สูง ไม่ร้อนแน่นอน จะจัดเป็นโซนรับแขกหรือห้องนั่งเล่นก็ได้สบาย มาพร้อม 3 ห้องนอนแบบกว้างๆ 2 ห้องน้ำที่แยกโซนแห้งเปียกมาเรียบร้อย ส่วนพื้นที่โรงจอดรถ เขาให้มาแบบไม่ห่วงเลย จอดรถกระบะ 2 คันได้แบบสบาย ห้องครัว อากาศถ่ายเท มีหน้าต่างสามารถเปิดรับลมได้ มาพร้อมซิงค์ล้างจานและเคาน์เตอร์ครัวสุดเก๋ พื้นที่รอบบ้านเหลือเยอะมากๆเลยค่ะ จะต่อเติมหรือปลูกผักสวนครัวก็สบาย ของแถมมีทั้งสนามหญ้าญี่ปุ่นรอบบ้าน เครื่องทำน้ำอุ่น มิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ถังน้ำ ปั๊มน้ำ ท่อกันปลวก ฟรีโอน ทั้งหมดนี้เสิร์ฟมาในราคาเริ่มต้นแค่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ พิกัดโครงการขัวมุงสารภี ขอย้ำอีกที น้ำไม่ท่วมนะคะ สนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดชมบ้านที่เพจบ้าน Piyasub Property ได้ทุกวันเลยนะคะ